ค่ำนี้มาแนะนำร้านชาบูหมูกระทะบุฟเฟ่นะคะ ร้านเห็นแล้วหิว ดูบรรยากาศในร้านนะคะ มีลูกค้ามาทานกันเยอะอยู่นะ ร้านเพิ่งเปิดได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะ แต่โต๊ะเต็มไปหมดเลย บุฟเฟ่ที่ให้เลือกทานก็มีทั้งของสดของทะเล ไส้กรอกปูอัด กุ้งดองซีอิ๊ว ปูดองซีอิ๊ว ขนมจีบ สามชั้น ปลาหมึก ปลาดอลลี่ เต้าหู้ไข่ สาหร่ายญี่ปุ่น ยำ ข้าวผัด แมลงทอด แล้วก็ของทอดทุกชนิดค่ะ อ๋อร้านอยู่ในตัวเมืองพิจิตรนะคะ เลือกได้แล้วก็นำมาปิ้งย่างบนกระทะร้อนๆนะคะกำลังเดือดเลยค่ะ น้ำจิ้มเขาก็น่ากินนะคะ ทั้งซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหวาน ตักของทอดแล้วก็หมูต่างๆ มาคอยปิ้งย่างบนเตานะคะ รอบนี้ไม่เอาชาบูค่ะ เบื่อแล้วขอเป็นกระทะแบบย่างดีกว่า ถึงจะไหม้แต่ก็น่ากินกว่านะคะ เบื่อน้ำชาบู เอาเป็นแบบย่างเอาร้อนๆค่อยๆปิ้งกินไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ซดน้ำที่อยู่ในกระทะด้านล่าง เน้นปลาหมึกนะคะรอบนี้ แล้วก็สั่งโค้กขวดใหญ่มา รอจนสุกนะคะ ใกล้จะได้กินแล้ว กระทะนี้มีแต่ปลาหมึกเยอะๆเลยนะคะ